โดยหลักเกณฑ์ของขายตรงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ทุกวันนี้ ขายตรงเนี่ยนะครับมันก็แปลงร่างกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ นะครับจริงๆหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยคือสคบ แต่ปรากฏเท่าที่ผมติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยกลายเป็นว่าสคบมีหน้าที่ควบคุมพวกบริษัทขายตรง แต่ทำไปทำมา จะกลับจะกลายเป็นหน่วยงานที่ปล่อยปละละเลยหรือเปล่า ในการที่ปล่อยให้บริษัทขายตรงแปลงร่างกลายเป็นแชร์ลูกโซ่ หลอกลวงเงินทองพี่น้องประชาชนจนเป็นข่าวดังทุกวันนี้สคบก็เงียบกริบ นะครับนะก็เงียบกริบ นะก็ทำให้เกิดความสงสัยว่าเอ่อทำไมถึงเงียบ นะครับก็ปรากฏเมื่อเช้านี้ผมก็ได้ติดตามข่าว นะครับเอ่อผมก็พอจะเริ่มรู้แล้วว่าทำไม อ่าสคบเริ่มเงียบ เพราะมันมีข่าวทางโซเชียลว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เอง บริษัทขายตรงจึงแปลงร่างกลายเป็นอะไรเนี่ย บริษัทแชร์ลูกโซ่เพราะมันมีข่าวทางออนไลน์นะครับมีภาพ นะบอสหรือประธานบริษัทขายตรงที่กำลังโดนกล่าวหาว่าเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่เนี่ยปรากฏ นะครับไปรับโล่ไปรับโล่ไปรับรางวัลจากสคบ จนพี่น้องประชาชนทางโซเชียลเขาบอกอ๋ออย่างนี้นี่เองถึงแม้จะมีผู้เสียหายไปแจ้งเรื่องร้องเรียนต่อสคบแต่สคบซึ่งเป็นพนักงานเจ้าที่ตามพรบขายตรงตลาดแบบตรง ถึงนิ่งเฉย บอกว่าทำอะไรไม่ได้ คุณคุณก็ไปลงทุนกับเขาเอง สมัครใจเอง นะทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ขออนุญาตขายตรงตลาดแบบตรงชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง นะครับนะ นะครับเขาบอกว่า ไอ้ไอ้คดีหลอกลวงผู้บริโภคหรือคดีขายตรงที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยเขาบอกว่าก็ขออนุญาตถูกต้องอ่ะขออนุญาตจากใครสคบ แล้วบริษัทนี้ก็ร่ำรวยนะครับและกำลังถูกกล่าวหาว่าหลอกลวงประชาชน หลอกระดมทุน นะครับมีลักษณะไม่ได้เน้นขายสินค้าหรือบริการ สินค้าหรือบริการที่ไปจดกับสคบก็เป็นเพียงบังหน้า หลังจากนั้นก็แปลงร่างจากนะเอ่อรับ แปดสิบเก้าสิบบาทมาอบรมคอร์สยิง ad ทำธุรกิจทางออนไลน์ก็พอเข้าไปปุ๊บก็แปลงร่างไปชวนซื้อสินค้า พอชวนซื้อสินค้าเสร็จแล้วก็ ชวนลงทุนเรียกว่าเปิดบิลบ้างอะไรบ้างลงทุนซื้อสินค้าหลักหมื่นหลักแสนแต่เริ่มต้น นะก็มีการหลอกลวงว่า นะเสียเงิน แปดสิบเก้าสิบ บาทมาเรียนออนไลน์ นะโดยอาศัยดาราดังๆคนดังๆเป็นแม่เหล็กช่วยกันหลอกลวง คนก็เสียว่าเสียเงิน แปดสิบเก้าสิบ บาทนิดหน่อยนะเราจะได้มีอาชีพเราจะได้เล่นเล่นโซเชียลมีเดียได้ขายของได้เราจะได้รวยอยากจะร่ำจะรวยอยากมีเงินมีทองส่วนใหญ่เป็นคนหาเช้ากินค่ำก็หลงเชื่อไปเสีย แปดสิบเก้าสิบ ในระหว่างสอนออนไลน์ยิง ad ก็เป็นไงชวนซื้อสินค้าของตัวเอง ซึ่งตั้งราคาสูงๆนะครับราคาสิบบาทก็ตั้งแม่งไปร้อยบาทไปแล้วก็เอาให้คนพวกนี้ซื้อไปพอซื้อไปแล้วก็ให้พวกนี้เอาสินค้าไปขายระบายแล้วก็อาศัยวิธีการยิงแอดอะไรที่ว่าที่ตัวเองสอน ก็หลงเชื่อไป ซื้อไปซื้อไปปรากฏขายไม่ได้เพราะสินค้าไม่มีคุณภาพ นะก็เสียหายนะครับมันก็เป็นวิธีการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวดัง แต่ปรากฏสคบนิ่งเฉยครับ สคบประเทศไทยนิ่งเฉยไม่ได้ทำอะไรเลยครับและตอนนี้มีภาพปรากฏแล้วว่า สคบไปมอบโล่ให้กับประธานบริษัทหรือบอส ของบริษัทขายตรงแห่งนี้แหละครับ นะครับนะมีข่าวแล้วนะ มอบโล่เลยครับเหมือนกับเป็นบริษัทดีเด่นผลงานดีคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งๆทที่บริษัทนี้กำลังจะถูกกล่าวหาว่า ฉ้อโกงประชาชน กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ พระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนสองห้าสองเจ็ดแก้ไขเพิ่มเติมปีสามสี่เป็นกฎหมายที่มีโทษหนักเท่าเทียมกับการฉ้อโกงประชาชนแต่ปรากฏ มีสคบไปมอบโล่ซะแล้ว ถ้าดูจากภาพข่าวเนี่ยไปมอบโล่ นะครับเมื่อปีหกห้านะครับนี่แหละครับ นะพี่น้องประชาชนก็ถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมบริษัทนี้ร้องเรียนสคบก็เฉย นะครับหลายคนถามว่าสคบไปรับเงินรับทองหรือเปล่า นะครับได้เงินไปรายเดือนไหมเก็บสวยเก็บอะไรหรือเปล่า เหมือนกับตำรวจที่เคยโดนกล่าวหาว่าเก็บสวยรับสวยบ่อนการพนันพนันออนไลน์เป็นรายเดือนหรือเปล่าคนเขาแค่สงสัย นะผมก็สงสัยสคบว่าคุณไปรับเงินรับทองอะไรหรือเปล่านะแล้วคุณไปมอบโล่ให้เขาทำไม นะครับนะแล้วคุณเนี่ยเขาบอกว่ามีคนไปร้องเรียนเนี่ยแล้วก็สคบนิ่งเฉยจริงไหมเขาเริ่มสงสัยอ่ะ นะครับแล้วก็คุณเคยพูดกับผู้บริโภคไหมก็ไปลงทุนกับเขาเองนี่สมัครใจนี่ ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยเขาเขาบอกให้คุณลงทุนแบบนั้นแบบนี้คุณก็เอาง่ายๆก็โง่เองหรือเปล่า นะครับนะนะครับเพราะว่าภาพมันค่อนข้างชัด ผมมีภาพมีหลักฐานอยู่เนี่ยนะมีนักข่าวเขาส่งมาเขาบอกพี่เดช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยนะสคบดันไปมอบโล่ให้กับบริษัทซึ่งกำลังถูกพี่น้องประชาชนกล่าวหาว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ หลอกให้ยิงแอด นะแล้วก็มีสโลแกนอะไรแปลกๆนะอะไรทำงานสิบปีก็ไม่รวยถ้าอะไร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 ต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะ นะครับอืมนะ โอ้ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ นะสคบนะครับอย่างเงียบนะครับ เนี่ยนะครับบริษัทนี้กำลังโดนกล่าวหานะผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นบริษัทไหน นะครับเนี่ยครับโฆษณาทางทีวีทางออนไลน์ นะสถานีโทรทัศน์ก็ตกเป็นเครื่องมือเพราะก็อยากได้เงินโฆษณาก็ให้คนเหล่านี้มาโฆษณาหลอกลวงประชาชนทาง สถานีโทรทัศน์เพราะสถานีโทรทัศน์ นะครับต่างๆก็ต้องการใช้เงินนะครับเนี่ยสอนยิงแอดเสียเงินแปดสิบเก้าบาท นะ ไปเรียนปุ๊บเสียเงินแปดสิบเก้า นะครับนะนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเป็นไง แล้วก็จะทำมาหากินร่ำรวยใครๆก็อยากได้อะแปดสิบเก้าเนี่ยคุณคิดดูนี่ แสดงให้เห็นว่าเน้นพวกหาเช้ากินค่ำ นะครับ เขาเก็บเงินแค่แปดสิบเก้าบาทเนี่ยนะเป็นค่าแรกเข้าเนี่ยนะครับแสดงว่าเน้นพวกหาเช้ากินค่ำก็คือเน้นคนจน คือถ้าพูดภาษาหยาบๆก็คือเน้นหลอกคนจนไม่หลอกเศรษฐี เศรษฐีคงไม่สนใจหรอกลงทุนแปดสิบเก้าบาทมีแต่คนจนเนี่ย นะครับนะค่าแรงวันละสามร้อย ห้าร้อยเนี่ยนะครับก็หลอกคนจนเสียเงินแปดสิบเก้ามายิงแอดเพื่อจะร่ำรวยทำมาค้าขายได้ชิปหายโดนหลอกครับ พอมาเรียนเสร็จในระหว่างเรียนก็มีวิทยากรมีดารามีคนดังต่างๆคอยบอกอุ้ยนะนะครับถ้าเรายิงแอดเป็นนะปักตะกุ้งตะกร้าเป็นนะเราก็ร่ำรวยเราก็ขายของได้มากขึ้นชีวิตเราก็ดีขึ้นนะอ่ะพอสอนเสร็จเอ้าลองซื้อสินค้าของเราไปด้วยนะอ่าสินค้าเราก็เป็นสินค้าประเภทหลอกลวงหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ สินค้าห่วยแตกตั้งราคาสูงๆไปเอาซื้อไปแล้วไปขายต่อนะ อ่านะครับแล้วซื้อไปเยอะๆนะแล้วก็ไปยิงแอดไปอะไรต่างๆปรากฏไปทำแล้วก็เป็นไงไม่สำเร็จ ก็เสียเงินเสียทองครับวิธีการโฆษณาก็ใช้พิธีกรดังๆนักข่าวดังๆดาราดังๆเป็นคนชักชวนดีนะ นะครับดีนะลงทุนแล้วดีนะเชื่อผมสินะอ่าคนก็เชื่อก็เห็นว่าโอ้นี่เป็นดารานะโอ้ยนี่รุ่นใหญ่นี่รุ่นกลางนี่รุ่นเด็กอันนี้พระเอกอันนี้นางเอกนะคนหน้าตาดีๆทั้งนั้นแหละ เป็นคนดังเนี่ยเอาเอามาช่วยกัน ชักจูงหรือหลอกลวงเขาไม่รู้นะครับคนก็หลงเชื่อเข้าไปหรือบางคนเขาเรียกว่าเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟ นะครับนะครับแล้วก็ใช้สโลแกนแปลกๆขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะครับนะใช้สโลแกนประเภทนี้ นะครับเนี่ยนะครับคนก็หลงเชื่อเสียเงินเสียทองไปมากจนถึงวันนี้สคบไม่ขยับ มีคนไปร้องเรียนสคบก็นิ่งเฉยจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า นะครับบ้านเมืองก็คงจะหวังอะไรกับสคบได้ไหมหวังกับนายกแพทองธารได้ไหมหวังกับพรรคเพื่อไทยได้ไหมเพราะว่าพรรคเพื่อไทยรู้สึกจะ ท่านรัฐมนตรีน้ำหรือเปล่าดูแลสคบนิ่งเฉยนะครับคนทั้งประเทศ กำลังโดนหลอกลวงจากมิจฉาชีพออนไลน์หรือไม่ ท่านมีหน้าที่ดูแลสคบไปดูซิมันยังไงแน่ร้องเรียนไปก็เฉย นะครับ นะยังไงกันแน่ครับ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเพราะรายการของพี่เดเนี่ย เราก็มีหน้าที่แหกปากเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนทุกวัน ใครชอบไม่ชอบไม่เป็นไรละแต่กูจะพูดแม่งทุกวันเพราะอะไรเพราะว่า บริษัทขายตรงแชร์ลูกโซ่มันซื้อสื่อโฆษณาหมดแต่ละช่องก็ไม่กล้า แล้วก็มาถึงวันนี้ก็ไม่รู้จะมีใครกล้าแฉหรือเปล่าเพราะว่ามันมีแต่คนในวงการบันเทิงทั้งนั้น สื่อต่างๆทีวีช่องต่างๆรายการดังๆไม่รู้จะกล้าแฉหรือเปล่าเพราะมีแต่คนวงการบันเทิงทั้งนั้น กล้ากันหรือเปล่าล่ะครับแต่พี่เดชาเนี่ยพร้อมเลยครับ นะพร้อมที่จะแฉได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละครับ อ่านะฮะและแต่ละคนเนี่ยดาราเนี่ยก็ใช้คำว่าบอสอืมบอสนั่นบอสนี่แล้วก็มีตำแหน่งครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาวิจัยโอ้โหนะครับพอฟังแล้วเป็นไงโอ้ยคนนี้เป็นดาราดังบางคนอายุหกสิบแล้วก็มีบางคนก็สี่สิบ สามสิบกลางนะคนก็หลงเชื่อดิคิดว่าโอ้ยคนขนาดนี้ เป็นดารามาตั้งนานแล้วบ้านก็รวยรถก็เยอะการศึกษาสูงโอ้โหเป็นไง นะนะครับแล้วก็พูดว่าขายดีนะอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีอะไรต่างคนก็ไงหลงเชื่อ นะครับหลงเชื่อก็เป็นไงก็มาสมัครกันเรื่อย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 แล้วก็ทางโทรทัศน์ก็ยิงแอดโฆษณาเข้าไปประชาสัมพันธ์ก็ไปเข้าไปเข้าไปรายการดังๆเข้าไปเป็นไงคนก็โดนหลอกมากขึ้น นะครับนะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าทั้งสื่อมวลชนทั้งดาราทั้งโทรทัศน์ นะแล้วก็เพจดังๆก็ไปรับเงินรับทองเข้ามาแล้วก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์หรือเปล่าไม่รู้ นะครับแล้วตอนนี้ผู้เสียหายก็เยอะเห็นล่าสุดมี สองสามพัน คนแล้ว ร้องเรียนสคบเขาเท่านั้นน่ะ ไม่รู้ร้องเรียนตำรวจตำรวจปคบจะช่วยได้ไหม นะครับผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้การปคบไม่รู้ฟังพีเดอยู่หรือเปล่าจะช่วยเขาได้ไหมเนี่ยหรือประเทศนี้พี่น้องประชาชนจะต้องช่วยเหลือกันเองเหมือนกับน้ำท่วมเชียงใหม่เชียงรายครับ รัฐบาลก็ต้องออกมาขอโทษประชาชนว่าช่วยเหลือช้า นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เวลาเกิดน้ำท่วมกับประชาชนช่วยประชาชน นะชาวเชียงใหม่ก็จะตายหากันหมดแล้ว นะครับทุกวันนี้ก็ประชาชนช่วยประชาชนครับเราจะไปหวังรัฐบาลไหนมาช่วยยากครับ ไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลเพื่อไทยแล้วครับนะผมดูแล้วทุกรัฐบาลเนี่ยนักการเมืองนี่หวังยากครับวันๆคุยกันเรื่องอะไรครับ วันนี้จะพาเนวินไปพบทักษิณ เพื่อจะได้ตกลงกันในการเลือกตั้งครั้งหน้า นะครับ นะครับเราจะได้ตกลงกันว่าเอ้าบุรีรัมย์นี่เอ้าเนวินส่งคนลงนะอืมนะครับส่วนจังหวัดอุดรเนี่ยเอาเพื่อไทยอย่างเดียวเลยนะ นะครับเราไม่ต้องไปตัดคะแนนกัน นะครับแล้วมีอะไรต่างๆฐานเสียงเราก็เป็นไงไปทางทางเดียวกันอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับนักการเมืองก็คุยแต่เรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองว่าเขาจะอ้าวมาจับมือกันไว้นะ จากเดิมที่เคยมีข่าวว่ามันจบแล้วนายระหว่างเนวินกับทักษิณเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว นะครับนะสมัยทักษิณโดนยึดอำนาจเนวินก็มาอยู่กับ อภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ได้เป็นนายกนะตอนนั้นก็ นะร้องไห้ร้องห่มอะไรกันนะตอนนี้กลับไปไงจูบปากกันแล้ว เพราะฉะนั้นนักการเมืองก็จะพูดแต่เรื่องอะไรผลประโยชน์ของตัวเองว่าการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยต้องต่อสู้กับพรรคสีส้ม นะการต่อสู้กับพรรคสีส้มพรรคสีส้มเป็นพรรคกระแส ถ้าตราบใดกระแสดีพรรคสีส้มก็ มีโอกาสชนะเลือกตั้งและเป็นพรรคลำดับหนึ่งปัจจุบันก็พรรคลำดับหนึ่งแล้วนะแต่ยังเป็นรัฐบาลไม่ได้เพราะเสียงยังไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ ดังนั้น ดูสถานการณ์แล้วการเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคสีส้มจะได้เป็นรัฐบาลแน่นอนพรรคเดียว วิธีการสกัดกั้นพรรคสีส้มง่ายนิดเดียวครับการเมืองแบบเก่าก็เป็นไงรวมพรรคกันยุบมาเป็นพรรคเดียวกัน นะครับนี่วิธีการที่หนึ่งง่ายๆเลยก็ พรรคไหนอยู่ในป่าก็เอามาอยู่ในเมืองซะ มาอยู่แถวจันทร์สองล่าซะอืมเห็นนะมารวมกันไป และไม่ต้องไปแข่งกันเอง นี่คือวิธีการที่หนึ่งวิธีการที่สองก็คืออะไรไปตกลงกันว่าเอาจังหวัดนี้คุณส่งผู้สมัครผมไม่ส่งผู้สมัครนะไม่ต้องตัดคะแนน นะครับเพราะฉะนั้นคนนิยมเพื่อไทยกับคนนิยมภูมิใจไทย ถ้ารวมกันแล้วมันก็เยอะนะสีส้มจะสู้ไหวไหม เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือวิธีการทางการเมืองที่นักการเมืองเขาพูดถึงกัน นะครับนะนะครับเขาก็จะไปไงรวมตัวกันหมดเป็นพวกเดียวกันและก็ใช้โมเดลที่จังหวัดราชบุรี นะครับและพิษณุโลกซึ่งพรรคสีส้มก็แพ้ ดังนั้นพรรคสีส้มก็นะครับอย่าเพ้อฝันว่า ในปีเจ็ดสิบเนี่ยจะชนะเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะครับคุณต้องปรับตัวครับ คุณเจอมาตรการพรรคการเมืองแบบเก่าแล้วนะคืออะไร ประเภทยุบพรรครวมพรรค นะตกลงกันเองนะครับลำบากนะครับอย่าเพ้อฝันนะครับขออนุญาตฝากไปยังพรรคสีส้ม ผมเองก็ชอบนะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเพ้อฝันมากก็ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลเชื่อผม ลองไปปรับตัวนะครับเพราะตอนนี้ ทั้งภูมิใจไทยกับนะเพื่อไทยถ้าก็ตกลงกันได้นี่ลำบากนะ เขาไม่ส่งคนมาตัดคะแนนอ่ะ คุณจะต้องไปสู้กับภูมิใจไทยบวกเพื่อไทยอ่ะ ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนสองลุมหนึ่ง โอกาสที่จะคุณจะเป็นรัฐบาลเนี่ย ชาติหน้านะครับนะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปปรับตัวแล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่าช่วงนี้คะแนนเสียงพรรคสีส้มนี่ตกลงไปเรื่อยๆก็ต้องไปดูที่ว่าจะทำยังไง อ่ะอย่าเพ้อฝันอย่าไปอะไรไอ้ทฤษฎีสุดโต่งอะไรนี่ก็เบาได้ก็เบาด้วยความหวังดี นะครับนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับอืมนะฮะเออนะฮะว่ากันไป เพราะนั้นรัฐบาลก็ไม่ได้มาสนใจแล้วครับเนี่ยเรื่องนี้นะกำลังดังนะฮะ อืมนะครับ นะครับตอนนี้นะครับกระแสแบนดาราเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ นะครับตอนนี้ชาวโซเชียลเขากำลังจะแบนดาราต่างๆเนี่ยที่ไปเป็นพรีเซนเตอร์ ไปเป็นแม่ข่ายไปอะไรต่างๆไปไลฟ์สด ร่วมกับมิจฉาชีพออนไลน์บริษัทขายตรงกลายพันธุ์แชร์ลูกโซ่พี่น้องประชาชนชาวโซเชียลก็ต้องช่วยกันแบน อย่าไปสนับสนุนดารานักร้องคนดัง ที่ไปร่วมไลฟ์สด กับแม่ค้าออนไลน์สายโจร นะครับหรือ นะไปเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมกับบริษัทขายตรงแชร์ลูกโซ่เราต้องใช้มาตรการทางสังคม เพราะ มันเป็นเรื่องยากหรือเปล่าในการที่ตำรวจจะดำเนินคดีเพราะว่าตำรวจประเทศไทยมีความคิดมีความเชื่อว่า ดาราเหล่านี้ ไม่รู้เห็นกับการหลอกลวงประชาชน ถ้าความคิดของตำรวจประเทศไทยเป็นแบบนี้ก็โอกาสที่ดาราพวกนี้จะติดคุกก็จะมีน้อย ดังนั้น พี่เดในฐานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับนะเป็นคนที่เป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนก็อยากจะเชิญชวนให้มีการแบนดารานักร้องคนดังที่ไปเกี่ยวข้องกับแม่ค้าออนไลน์ นะครับหรือ ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทขายตรงแชร์ลูกโซ่ เราก็ต้องใช้มาตรการแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าถ้าตำรวจเขามองว่าโอ้พวกนี้เขาทำมาหากินเขาเป็นดาราใครจ้างก็ไปเขาไม่รู้หรอกว่าบริษัทขายตรงจะไปหลอกลวงประชาชนเขาไม่รู้เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายเขาไม่รู้เรื่องหรอกว่าไปหลอกลวงกันอย่างไร นะจะไปดำเนินคดีเขามันก็ไม่เป็นธรรมกับเขาถ้าตำรวจประเทศไทยมีความคิดแบบนี้แล้วเนี่ย เราคงดำเนินคดีกับดาราคนดังไม่ได้เลย นะ นะครับดำเนินคดีไม่ได้เลยดาราคนดังก็ทำได้อย่างมากก็ไปออกรายการโหนกระแส หรือไม่ก็แถลงข่าวหรือไม่ก็ไปลงประจำวันหรือไปยืนอยู่หน้ากองปราบและพูดว่าหนูขอโทษนะคะ ผมขอโทษนะครับ นะว่าทำให้พี่น้องประชาชนผิดหวัง ต่อไปจะระวังหน่อยที่ผ่านมาหนูไม่รู้เลยค่ะผมไม่รู้เลยครับ ว่ากำลังร่วมกันหลอกลวงประชาชนนะครับแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่ายินดีคืนเงินค่าตัว นะยินดีคืนกำไร ยินดี คืนสร้อยหนูไม่รู้เลยต่อไปหนูจะระวังมากกว่านี้ อันนี้คือสิ่งที่ดารานักร้องเขาทำกันแต่ความเสียหายหรือความชิบหายของพี่น้องประชาชนมันเกิดขึ้นแล้ว พี่น้องคิดว่าอย่างไรกับสิ่งที่พี่เดพูด นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ นะ นะครับ นะนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับคุณพุทธอภิวรรณช่องแปดนี่ก็พูดดีมากนะครับว่าชาวบ้านเดือดร้อน สื่อมวลชนต้องขยับอยู่เฉยไม่ได้ครับ นะสื่อมวลชนเนี่ยอย่างนะครับอย่างรายการของคุณพุทธะเนี่ยเจาะลึกนะครับหาพยานหลักฐานอะไรต่างๆนะเขาลึกเลยสัมภาษณ์ผู้เสียหายอะไรต่างๆเนี่ยทำเป็นซีรีส์เป็นตอนๆเลยผมถือว่าช่องแปดนี่ก็ทำดีนะ นะครับต้องขยับครับนะครับต้องช่วยกันนะครับ นะครับช่วยกันนะครับถ้าดำเนินคดีตามกฎหมายไม่ได้ นะก็ต้องเตือนภัยกัน เตือนภัยกันว่าเออเดี๋ยวนี้มันมีนะดาราไปร่วมกันหลอกลวงประชาชนดาราไปร่วมกัน ทำให้พี่น้องประชาชนหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยเราต้องต่อต้าน เราอย่าไปใช้สินค้าหรือบริการหรืออย่าไปยุ่งอะไรกับพวกนี้เพราะคนพวกนี้ทำงานเพื่อเงินอย่างเดียวไม่สนใจฮะ ว่าเงินนั้นจะได้มาจากการหลอกลวงหรือจะได้มาจากวิธีการที่มันทำให้คนอื่นเดือดร้อนบนความทุกข์ชาวบ้านมันไม่สนใจเพราะนั้น เราต้องต่อต้านคนพวกนี้อันนี้ผมก็อยากจะฝากนะครับนะว่าคนเหล่านี้นะครับโอ้โหเยอะแยะเลย นะ นะนะเนี่ยเขาบอกว่า เออนะครับเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยบริษัทขายตรง แม่ค้าออนไลน์ก็เอาภาพเอาคลิปของดาราต่างๆเนี่ย มายืน mini heart กันเต็มไปหมดเลยคนก็เห็นโอ้ยบริษัทนี้ไม่ธรรมดานะพรีเซนเตอร์แต่ละคนนี่ดาราตั้งแต่รุ่นใหญ่รุ่นพ่อรุ่นอารุ่นเด็กรุ่นอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยครับ พี่น้องประชาชนก็มีความเชื่อไง ว่าคนเหล่านี้โอ้โห ขนาดดารายังหลงเชื่อเลยอะนะครับคล้ายๆ Forex สาม ดี อ่ะมีทั้งดีเจนักร้องอ่ะติดคุกติดตารางกันไปหลายคนเนี่ย นะครับนะนะครับเพราะนั้นเนี่ยเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยผมดูเนี่ยดูเนี่ยนะโอ้โหนะ สามบอสดาราเปิดใจเห็นนะโอ้โห แล้วก็เอาดาราพวกนี้มาเรียกว่าบอสนั่นบอสนี่อะไรต่างกูก็ไม่รู้ว่าบอสหรือบอส นะครับเนี่ยนะ สามบอสดาราเปิดใจ ฝากบริษัทนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย นะนะครับแล้วก็พูดว่ามันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้นะมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้นะช่วยกันเชียร์เข้าไปแล้วก็ได้ค่าจ้าง ไอ้เงินค่าจ้างที่ดาราดังๆทั้งหลายที่นะที่เขาเรียกว่าบอสนั่นบอสนี่บอสอะไรต่างเนี่ยคุณได้ค่าจ้างไปสมมุติว่าครั้งละล้าน คุณรู้ว่าเงินหนึ่งล้านบาทคือเงินที่มาจากการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า เงินที่มาจากคราบน้ำตาและคนที่จ่ายไปเนี่ยเป็นคน หาเช้ากินค่ำอย่างนั้นนะ นะโดนไปหลักหมื่นมั่งหลักแสนมั่งอะไรต่างเนี่ยผมดูข่าวเนี่ยนะครับถ้าเป็นความจริงตามนี้นะโอ้โหคุณชีวิตจะมีความสุขนะ ระวังจะเป็นมะเร็งนะ นะได้เงินได้ทองมาจากเนี่ยเนี่ยจากการหลอกลวงประชาชนเนี่ย เนี่ยยืนกันแบบหน้าตานะ ใครเห็นก็อ้าวคนนี้เราก็รู้จักนะเป็นดาราใหญ่อ่ะคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็สวยนะเป็นนางเอกนะคนนี้ก็หล่อนะ นะครับแล้วก็บอกว่าบริษัทนี้ดีมากเลยผมเคยใช้แล้วเชื่อผมเถอะเห็นนะ เนี่ยพยายามโน้มน้าวให้คนเสียเงินเสียทองดูเนี่ย โอ้ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยเนี่ยหลายๆคนก็ออกมานะมาโพสต์มาอะไรกันเยอะร้องเรียนก็ไม่มีความคืบหน้า เนี่ยมีบางคนบอกอะไรแฟนผมโดนไปเกือบหกแสนเพื่อนแฟนโดนไปสามแสน ตอนนี้สินค้าที่โดนหลอกให้ซื้อมาลงทุน กองอยู่ก็ใช้อะไรไม่ได้ นะครับอืมแล้วก็แฮชแท็ก ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะครับเห็นนะ เนี่ยนะแล้วก็มีสโลแกนใช้คำพูดหรูๆหราๆอะไรต่างๆเนี่ยนะมันน่ากลัวเนี่ยแล้วคนก็ออกมาแฉเต็มไปหมดนะดูนะ นะตำรวจก็ไม่ขยับสคบก็ไม่ขยับรัฐบาลก็ไม่ขยับ นายกแพทองธารไม่ขยับเลยคนมิจฉาชีพเต็มไปหมดทั้ง call center ทั้งมิจฉาชีพออนไลน์มิจฉาชีพในรูปดาราคนดังครูบาอาจารย์เต็มไปหมดครับ ด็อกตงด็อกเตอร์ขายผลิตภัณฑ์อะไรกันเยอะแยะไปหมดอะนะคือขายผลิตภัณฑ์เนี่ยอะไรต่างๆนะเป็นด็อกเตอร์ก็ขายผลิตภัณฑ์อ้างเป็นอาจารย์มาขายผลิตภัณฑ์อ้างชื่อมหาลัยด้วยไม่รู้ว่าเขายอมยังไงบางคนใช้มหาลัยเป็นที่รับแขกเลยนะครับอืม โอ้ นะครับเนี่ย อืม เจ้าของแบรนด์รวยทุกคน นะแต่ตัวแทนระดับล่างสุดก็ลำบาก นะหลอกให้ซื้อสินค้าหลอกให้ลงทุนเสร็จแล้วก็ต้องไปขายกับใครก็ไปหลอกญาติพี่น้องตัวเองเพื่อนฝูงหลอกจนหมดไม่จะหลอกใครก็เลยขายไม่ออกก็เจ๊งไปเนี่ยนะครับมันก็หากินกับลำบากอืม อืม เนี่ยครับโลกแห่งความหลอกลวงดาราศิลปิน นะครับสบายนะครับดำเนินคดีอะไรก็ไม่ได้ หลุดทุกคดีแล้วก็รวยสบายนะพี่น้องประชาชนก็หมดตัว นะครับแมลงเม่าเหยื่อต่างๆก็เป็นไงเป็นคนจนไม่มีอำนาจต่อรอง ร้องเรียนก็เท่านั้นเฉยนะครับอืม อืมนะครับอืม โอ้ นะครับ เออแล้วเวลาโพสต์อะไรต่างๆพวกดารานักร้องคนดังก็บอกว่าคุยโปรเจกต์งานที่โคตรมีความสุข เหมือนอยู่บ้านเลยครับ ขอบพระคุณจุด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 บอสทั้งหลาย ดีใจที่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันดีใจที่ได้ร่วมงานกันก็มีคนดังๆแล้วก็ไปโพสต์ข้อความ นะแบบเนี้ยเป็นไงโอ้โหคนมันก็มองว่าโอ้โห คนดังๆมาทำกันเยอะแยะเลยดาลงดาราเต็มไปไงนะก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงที่ไหนได้เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่อย่างไรนะครับอืมแล้วก็ไปออกรายการดังๆครับ รายการทอล์กดังๆครับไปนั่งซื้อเงินจ่ายเงินค่าเวลานะรายการทอล์กสำคัญก็จ่ายไปอ้าวครั้งละสองสามแสนบาทเท่าที่ผมทราบนะบางรายการก็ห้าแสนบาทก็จ่ายให้กับเจ้าของรายการไปแล้วมีพิธีกรดังๆแล้วก็บอกว่าโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์สอนฟรีรับจำนวนจำกัด นะครับอืมนะโดยคุณบอสจุดๆๆกับโอกาสธุรกิจที่ยิ่งใหญ่โอ้โหฟังแล้วเป็นไง ฟังแล้วแม่งดูนะแล้วก็เสร็จแล้วไปออกรายการดังๆคนก็คิดว่าเป็นคนดังจริงเปล่าไม่ใช่หรอกจ่ายเงินเพื่อออกทีวี นะครับนะจ่ายเงินเพื่อออกรายการรายการดังๆเดี๋ยวนี้ถ้าคุณเสียเงินสักสามแสนห้าแสนเนี่ยเขาก็ให้คุณไปนั่งรายการได้ถ้าคุณมีเงินนะ นะครับแล้วก็สัมภาษณ์โดยพิธีกรดังๆนะคนก็คิดว่าไอ้นี่ดังเปล่าหรอกมันเสียเงิน เนี่ยเนี่ยแล้วก็แล้วก็บอกอะไร เอ่อโอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ นะครับโอกาสนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของประชาชนนะ นะโอกาสเป็นของเจ้าของบริษัทที่จะมีโอกาสร่ำรวยใส่นาฬิกาเรือนละสิบสองล้านริชาร์ดมิล นะสีส้มแล้วเวลาถ่ายรูปก็โชว์ให้เห็นนาฬิกา นะครับให้เห็นว่ากูนี่รวยมากกิจการดีถ้าชอบทำบุญทำทานขับรถหรูนะนะครับ แล้วก็ เพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีที่สุดในโลกโอ้โห เนี่ยในรายการต่างๆเนี่ย นะครับ นะ นะครับรายการต่างๆเนี่ยก็ใช้ถ้อยคำที่มันแบบโอ้โหสุดลู่นะ นะมาเรียนยิงแอดกับเรา ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงดีที่สุดในโลก ผ่านเครื่องมือการตลาดโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้โอ้โหโฆษณาโฆษณากันนี้ครับทางรายการดังๆครับ ออกรายการดังๆต่างๆเลยครับอ่ะรายการละสามแสนห้าแสนเนี่ยผมได้ประมาณห้าแสนบาท สัมภาษณ์โดยพิธีกรดัง คนก็เชื่อเดี๋ยวโอ้โห นะชีวิตกูจะเปลี่ยนแปลงเลย นะรับจำนวนจำกัดนะ สอนวิธีการทำธุรกิจออนไลน์คุณจะได้รวยครับ นะปัจจุบันพวกเราก็ยากจนกันอยู่เราอยากรวยก็ไปเสียเงินให้แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทนะเริ่มต้นก็ถูกๆหน่อย นะนะครับ นะครับคนยากคนจนหาเช้ากินข้ามก็หลงเชื่อไปเพราะว่าออกรายการดังนะครับแล้วเขาบอกว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปเลยครับ โอ้โหจากยาจกจะกลายเป็นมหาเศรษฐีชั่วข้ามคืนไม่ต้องทำอะไรครับแค่มานั่งฟังปุ๊บ นะเราจะสอนให้คุณเองว่าจะรวยอย่างไรสินค้าก็ไม่ต้องหาครับ ช่องทางก็ไม่ต้องหาครับเราจะบอกคุณเลยครับคุณไม่ต้องทำอะไรครับก็รวย นะครับไม่มีแล้วครับ นะการทำธุรกิจที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วรวยไม่มีแล้วครับมีแต่มีแต่แชร์ลูกโซ่แล้วก็มิจฉาชีพเท่านั้นนี่ผมอยากจะฝาก ผ่านเครื่องมือการตลาดโซเชียลมีเดียโอ้โห ฟังแล้วแม่งโก้เลยกูนี่อยู่กับโซเชียลมีเดียมาตั้งนานแล้วเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีพี่น้องประชาชนติดตามอยู่สองล้านห้าแสนคน กูยังไม่เคยชวนใครมาลงทุนเลย นะเพราะว่าถ้ากิจการไหนแม่งกำไรดีกูจะไปชวนพวกมึงมาลงทุนทำไม กูก็ทำซะเองสิครับ นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีธุรกิจอะไรดีเนี่ยผมไม่ชวนใครลงทุนหรอกครับพี่น้องครับเอาง่ายๆนะครับ นะคนนะครับไม่ใช่ควาย สมมติมีธุรกิจอะไรขายดิบขายดีผมก็ลงผมก็ลงทุนทำเองหรือไม่ก็ไปกู้เงินมา กู้เงินแบงก์ก็ได้เครดิตก็มี นะครับก็ทำเองก็รวยเพราะฉะนั้นที่บอกว่าโอ๊ยทำแล้วรวย ก็เลยอยากบอกต่อไม่มีแล้วครับ จำพี่เดนะ ผมทำคดีแชร์ลูกโซ่มาหลายคดีแล้วตั้งในอดีตจนปัจจุบันจะบอกให้นะไอ้ทำแล้วรวยจึงบอกต่อไม่มีครับ ไม่มี ทำทำแล้วรวยมันก็ทำคนเดียวเช่นอย่างเจ้าสัวเนี่ยร้านสะดวกซื้อร้านสะดวกซื้อ บริษัทน้ำมันพลังงาน นะครับนะเหล้าเบียร์เงี้ยเป็นไงเขาชวนใครมาลงทุนไม่มีแล้วครับ เจ้าสัวเขารวยคนเดียว อะไรถ้าแม่งกำไรเยอะนะมันทำคนเดียวเนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยเปิดสาขาไปทั่วประเทศอ่ะตามซอกตามซอยหมู่บ้านแม่งเท่าจะเข้าไปตั้งแล้วเขาไม่มีหรอกครับจะชวนคนมาลงทุน ชวนมาลงทุนก็อย่างมากมาซื้อแฟรนไชส์พอซื้อแฟรนไชส์สักพักนึงปล่อยให้แม่งทำไปเดี๋ยวสักพักแม่งก็มาตั้งร้านสะดวกซื้อฝั่งตรงข้ามของคนที่ซื้อแอนไซเดี๋ยวแม่งก็เจ๊ง พี่น้องประชาชนเชื่อพี่เดนะพี่เดอาจจะเป็นคนปากหมา เป็นคนกวนตีน เป็นคนเอะอะโวยวายอะไรต่างๆนะนะครับแต่ว่าพี่เดไม่เคยหลอกลวงประชาชน นี่คือข้อดีของกูนะคือกูไม่เคยหลอกลวงประชาชน เพราะฉะนั้นใครติดตามรายการกูนะบางคนอาจไม่ชอบปากพี่เดกวนตีนอะไรต่างๆนะแต่กูไม่เคยหลอกลวงประชาชนนะ กูไม่เคยชวนใครลงทุนเลยจำไว้เลยนะ อะไรถ้ามันกำไรดีนะ ไม่มีใครชวนลงทุนหรอก นะเนี่ยยกตัวอย่างเจ้าสัวเนี่ยเบียร์เหล้าเนี่ยขายเบียร์ขายเหล้าไม่ชวนใครลงทุนแม่งทำอยู่คนเดียวทุกวันเนี่ยผูกขาด พลังงานเนี่ยโรงงานผลิตไฟฟ้ามันชวนใครลงทุนไม่มีมันก็ไปกู้เงินนี่ กู้เงินจากแบงก์ก็ได้นะหรือจะไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ นะครับ มันจะไม่มีชวนใครมาลงทุนแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเลย ขายหุ้นในตลาด นะครับจำไว้เลยนะเพราะฉะนั้น ถ้ามีดารานักร้องด็อกเตอร์มาชวนลงทุน